จก
กันเลยบัดนี้เอา <laughs> ดูดเอา <laughs> เอาดูดได้บ่โอ้ยยาวเนาะเคยเลยปุ่นปุ่น เอามือหน่อยได้บ่เอามือหน่อยเอา เอามือหน่อยเอา
กด
ไป
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ปุ่นขอ พอกินน้ำแล้วหนูกินน้ำแน
มันกิน่มันกินน้ำแข็ง
ว่าสัน น้ำแดงโซดามะนาว เห็นคนกินยังก็ขอย่างเดียวพุ่น
ยังน้ำแข็งก้อนหนึ่ง
เบ็ด เอานึกว่าตะผู้ใดสวัสดีค่ะไปไหนมานี่
จะไปซื้อของ หน้าให้ตามันผู้สาว
อุ้ ย
เนาะ
ว่าแมนไผว่าแมนไผ คุณนายตุ๊กตา พนักงานนะคะทำงานที่นี่เป็นเพื่อนกันค่ะ พุ่น ขอแน่ขอแน่ ให้กินน้ำแน่
ไป
<laughs> ให้หนูกินน้ำแน่ อย่าบอกว่าเอามือล่วงอีหลีเลย ล่างบ่มือนั่น
บอก
โอ้คนสิดู
ยังรอยเจ้าโลก
ดน้ำแดงอยู่ หวัดดีเจ้าโลก
เจ้าโลก
เห็นเนาะคุณ หวัดดีเจ้าโลก บ่งึดมีของกิน <laughs> มีของกินบ่ได้งึดเด้อคุณขออีกแล้ว บ่หนาวติกินก่อนน้ำแข็งนั่น
แม่กินน้ำเด้อ ลูกกินตอน
มือพ่อพจกไปแห้งแล้ว
แซ่บคือเก่า
ยังไปตานัวดีแท้
เนาะกิน
ปรุงรสกลมกล่อมให้เลยว่ะ เอาพ่อใหญ่สิม สร้างเผือกเลยค่ะนี่สร้างเผือก <laughs> ตัวแดงจริงคืออู้ถุงยางลอย <laughs> เอ้ยถุงยางลอย <laughs> ตาตีตาตีถุงลอย <laughs> ชาวโลกมาย่านถุงลอย
เอาไปย่านถุงร้อย
เฮ้ยมันปิวมาจังไดวะว่าสิว่ามันมาแบบเงียบเงียบ
ถอย
<laughs>
ที่ออกเดี๋ยวที่ออก ถอยมันจะลงยัง
พี่ล็อกพี่ล็อกว่าซั่น
เอา
เอาหับก่อนหับลง พอสิลงมา
ครับผมยางผิวใส่ดากมาแล้ว
ถุงยางปิวมาเร็วถุงยางปิวมาเร็ว
เอาแม่กินน้ำเอามากินน้ำ
บ่กินเด้อ มันสิแซ่บเกินไปว่ะ
หาปีใหม่กินตอนเนาะแม่ก็กินน้ำตัวมา
คุณ อยากน้ำพอขอแน่ขอแน่
เดี๋ยว
ให้หนูกินน้ำแน่ให้หนูกินน้ำแน่
เปิดฝาก่อน
ด้วย แบบสบายใจฉิบ
บ่หนาวจิกินน้ำแข็ง
บ่ดะ กอกใส่กอกใส่
พอกินได้ลูกก็กินน้ำ
อันใดคนกินได้สร้างกินได้เบิดบ่มีหิ กินได้อย่างเดียวพุ่น แซ่บแห้ง
ยัดเอายัดเอาเลย
<laughs> เล่นด้วยเล่นหนีมัน เล่นออกก่อนบางสิเล่นน้ำก้นบ่ปุ่นดึงมือไว้ดึงมือไว้ หมดยังหมดยังปีว่า เออ เออ ขออีกแน่ งับ
เป่าใส่เป่าใส่เอา น้ำพอละไล่พอท่านเลย
จับบุญจับบุญเลยเนาะ แซ่บดีไปจังได <laughs> รสชาติ
แซ่บ
เต็มคือเก่า <laughs> ปีบอกมาหนูสิผสมให้อีกนะปีว่า
รสชาติคือเก่า
ให้ปีผสมให้น้ำมาจังสิกลมกลมแห้งกว่าเก่า
เอาคนคน
<laughs> เฮ้ยเพิ่น
ไปขอดูก่อน
<laughs> นาน มาหอดวังนี่บ่ได้ พุ่น ว้า
ไป
ขนาดมีแนวกินยังบ่ได้สนใจพอเลยวะ มีแนวกินได้นี่ว้า
ก็ยังก็ต้องเฝ้า
บ่ต้องแล่นบ่ต้องแล่น
มันติดสะดุด
ผ่านเส้นนี่บ่ได้ค่ะ ต้องได้แวะ พุ่น กะเอิ้นเอาพี่เนาะ แอะแอะแอะ <laughs> หยังละท้อง ท้องว่าเขาเป็นหยังกัน พ่ออูดไปใส่ โอ้ สวัสดีค่ะ
เอา น้ำแข็งดีครับ
โอ้
มาแล้วก็ ว่าอยู่ใกล้กันจน
FC บ้านยังซุ่มติ
ที่บ้านยังซุ่ม
เออโอ้เพิ่นมีองครักษ์มานำอยู่ในรถ โผล่หน้าออกมาจะรออยู่ โอ้ FC สาวอุ่มอยู่ใกล้ๆกันตัวนี้บ่ไกลเอาให้แน่นั่นมือหน่อยเด้อยู่นั่น
เดี๋ยวพอกินน้ำลูกก่อน
โอ้ยนำอย่างเดียว ที่ปีแน่ที่ปีแน่
จุก
กันเลยบัดนี้เอาดูดเอา <laughs> เอาดูดได้บ่โอ้ได้บ่เอาอุ้มได้บ่อุ้มได้บ่เอา
อุ้ม คนบ่
เอาอุ้มได้บ่เอา
จุอุ้มมือหน่อยเด้อ
เอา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 
เดี๋ยวอุ้มมือให้อุ้มจกเนี่ย
ให้อุ้มแน่คนละเตียโอ
อุ้มจกแน่คนละเทีย
้ยมือยาวเนาะเคยเลยปุ่นปุ่น เอามือหน่อยได้บ่เอามือหน่อยเอา
มือหน่อยโตกระตา
เอามือหน่อยเอา มือหน่อยก็ได้คือกันนะสันนะดูดดูดดูด ต้องดูดต้องเป่า <laughs> ดูดว่าขึ้นกระเป๋าให้มันมาใต้มือเอา
ตอนก็พอแล้ว
มาแต่เอาโชคให้แม่ FC จ้า เอาได้บ่
หมดแล้วหมดแล้ว
มันหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วอุ้มกินหมดแล้วไปไปไปพุ่นไปกันไปพุ่นไปกันไปพุ่น
ถอยถอย ไปไป มาพี่
เอาออกไปกันให้น้องกินน้ำกัน
มาน้องกินน้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำ ลมโพดลมโพ
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ลมกับลมอุบาท
หมดแล้ว
น้ำพอไปละพุ่น <laughs> บ่เสียว่าสัน
หมดแล้ว
<laughs> ให้หนูเบิ่งกันหนูเบิ่งกัน
อย่าไปกิน
บ่เสือบ่เสือ
ไป
สิไปเล่นพุ่นแล้วพุ่นต้นไม้มองเคยไปพุ่น อิ่มละติ อิ่มละมาแม่ค่าย อิ่มแล้วค่ายทิ่มแล้ว
ทุกอย่างหมดแล้ว
ลมแห้งปากแตกหมดหรออุ้มผิวเสียบ่อุ้มในตาโลสั่นบ่ เอ๊ะ อุ้มตาน้ำมันบักพร้าวติ <laughs> โอ้ถอนต้นเก่าโคตรไปแล้วแปดจ้างปัง ต้มไว้อยู่หันละนั่น
มามาพี่พี่มา
ฮะ
พี่ไป
ได้ต้มอยู่แต่ว่าได้ต้มบ่หลาย
มานี่มานี่ไม่ต้องจอบร้อยหยาเลย
ได้ต้ มอันนั้นแหมอีหยังเกาะข้าวกำ
ต้องไปจอบร้อย
แม่นได้ต้มข้าวกำแต่ว่าต้นนี่ปีใหม่ฟาดเรียบแล้ว
มา ต้องจอบร้อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆสำหรับข้าวโพดนะคะ ตอนนี้กำลังต้มไว้อยู่นะคะ ส่วนต้นน่ะ
สร้างดำก็สร้างแดง
อันเอาให้พี่ปีกินหมดละค่ะ
บ่ได้ ร่มกลางโคตรเพื่อนตากับบ่ได้ ไง
ขี่ฝาล่มอ่ะ
คุณอันล่มพัดสิคุณใส่แต่น้อยตากัน
มืดมัดมือมือนี่ แดดออกแต่ช่วงเช้าช่วงนี้มากก็หาย
ครับ ยังครับไป
เอาเช็คกันนะลาอุ้มนอนละย่าง อุ้มนอนละย่างอุ้ม อย่าไปอย่าไป สิไปจอบร้อยหญ้าแล้วถอย
ตามทาง
หูข้างเสบียงหูมองเสบียงเด้ ก็สิไปจอบร้อยแต่หญ้าเพิ่นอุ้มเอิ้นเอาอุ้มเอิ้นเอาอุ้ม
ไปแล้วไปแล้วไปกิน
อุ้มเอิ้นดังๆอุ้มอุ้ม
ลงไป ถุงยางกินมาได้ ไปผม
อุ้มเอิ้นเอาพี่เร็วๆเร็ว
ไป ไปผมไปผม
เอ๊ะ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  วายมาอ่อนเฮ็ดหยังพ่อให้ติ ฮะ พ่อให้ให้ ติ พ่อให้ให้ ไปร้อยหญ้าเขา ผู้ใดบอกเนาะ มาอ้อนแม่นะคะมาอ้อนแม่ พ่อบ่ให้ไปกินหญ้าเด้พ่อบ่ให้ไปเอาหญ้าค่ะ เสียงล่มแม่ งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวเราก็ขออนุญาตจบคลิปนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า <laughs> หายใจสวยก่อนลูกใจสวยก่อน หายใจสวยก่อนใจสวยก่อน
ใจสวยใจสวย
ใจสวยก่อนใจสวยก่อน ย่อขาน้ำย่อดีๆย่อดีๆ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 
ลงดีอย่าลงดี มัน
ค่ะ ไหน
ไป
หุ่นเห็นแม่ไข่เอาไว้มา <laughs> แลนฮับแลนฮับยันแม่ไข่นัก <laughs> ฮับแม่ไข่ไปมันสินัก <laughs> เนาะ เรื่องกินนี่เรื่องใหญ่ บ่ต้องเอาออกว่าสั่นปีดึงเองเอา
ปีแล้วผม7 ปีแล้ว
ไปน้องน้ำนั่นนั่นลากไปน้องน้ำ
หอบเอา
นั่น แบ่งกันตัวของเขาได้บ่แม่น้องเจ้าของเด้ นั่นได้แล้วนี้อ่ะ <laughs> ไปแล้วได้แล้ว <laughs>